สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้ยายพรสวีเดนพาเลาะอีกแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้พาย่างเลาะออกกำลังกายจ้ะมื้อนี้หิมะละลายแล้วเด้อพี่น้องแต่ยังบ่เบิดจ้ะเริ่มละลายแล้วค่ะเริ่มละลายแล้วจ้าแต่ว่าก็ยังขาวๆอยู่จ้ะสับอ่าถนนก็เดินสะดวกแล้วจ้ะมันแห้งแล้วเนาะแต่ว่าขอบขอบถนนยังขาวอยู่พี่น้องยังละลายบ่เบิดจ้ะถนนก็แห้งเพราะว่าวันนี้มีแดดนะคะวันนี้สี่องศาค่ะแดดดีพี่น้องสนามเด็กเล่นกะหิมะก็เริ่มละลายแล้วจ้ะเนี่ยถนนเนาะเขาจะโรยเกลือแล้วมันก็จะละลายเร็วกว่าข้างๆสนามหญ้าข้างหน้าบ้านเนี่ยพี่น้องนำนำอ่าข้างถนนนำหน้าบ้านสนามหญ้าจั่งซี้มันก็ยังบ่ละลายเนาะจ้ะเพราะว่าให้มันละลายไปเองอะนะแต่ถนนนี่เขาสิใส่เกลือโรยมันก็เลยละลายเร็วนี่จ้ะก็สวยไปอีกแบบเนาะแต่มองในสนามหญ้ายังขาวเต็มอยู่เลยจ้ะเนี่ยจ้ะพี่น้องก็สิย่างเลาะหมู่บ้านเนี่ยออกกำลังกายไปในตัวมื้อนี้แดดดีดีพี่น้องแต่ก็หนาวลมพัดวีวีอยู่มื้อนี้สี่องศาจ้ะมีแดดนะคะเบิ่งกองหิมะเขาเจ้าสิโกยมากองไว้ข้างๆพี่น้องแต่ว่ามันก็รวมกับหินที่ว่าหินก้อนน้อยๆที่เขาเจ้าเอามาโรยถนนน่ะกันลื่นนะแม่จ้ะพอหิมะละลายหมดคันเหลือแต่หินเขาเจ้าก็สิมาตักเอาตักเอาหินไปเก็บไว้ถ้ามาใส่ปีหน้ามั้งประมาณนั้นล่ะจ้ะมึงแหน่ขาวๆยังเต็มอยู่หิมะมันก็จะเป็นปุยๆเป็นเนี่ยน้ำมันละลายแล้วจ้ะเบิ่งบ้านหลังนี้ยังขาวเต็มอยู่เนี่ยถนนเนี่ยถนนเดินสะดวกสบายมากเลยค่ะเนี่ยตอนที่ว่ามันตกหนักๆเนาะหิมะก็สิค้างอยู่นำยอดไอ้ต้นไม้นี่แหมพี่น้องมันก็สิงามคือจั่งอั่นต้นนุ่นนี่เนาะนี่จ้ะแดดดีมากเลยวันนี้เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะตอนนี้มันหน้าใบไม้ผลิแล้วมันเป็นหน้าสปริงแล้วพี่น้องจ้าแต่ว่าหิมะยังบ่หมดต้นไม้มันก็เลยแตกดอกออกมาบ่ได้มันตุ่มๆเลยเด้พี่น้องอาทิตย์ก่อนพู้นเพราะอาทิตย์ที่แล้วนี่หิมะเทลงมาแม่นบ่ทั้งอาทิตย์เลยมันก็เลยหยุดชะงักตอนนี้ก็มีแดดออกมาอีกจักสองสามมื้อหิมะก็สิหมดนะถ้ามันบ่ตกมาอีกเด้หิมะก็สิละลายหมดดอกไม้ก็สิเริ่มออกดอกตัวบัดนี้พี่น้องก็จะได้เห็นสวยๆงามๆเบิ่งแหน่กองหิมะ ตรงนี้มันสิเป็นที่จอดรถจ้ะเขาเจ้าก็สิเกตมากองไว้นี่เนาะ เกตมากองไว้ ตรงนี้เป็นที่จอดรถฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์เป็นโรงเรียนพี่น้องเขาก็เลยอั่น ไอ้นั่นที่จอดรถก็เลยสิอยู่หม้องนี้เขาเจ้าก็เกตออกมา เห็นบ่พี่น้อง ถนนน่าเดินแล้วเดินสะดวกสบายแล้วจ้ะทีนี้ อันเด็กน้อยก็ปั่นจักรยาน แล่นออกกำลังกายตัวละนี่เบิ่งแหน่ สวยๆงามๆค่ะอากาศดีดีมื้อนี้พี่น้องจ้า ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งว่าหิมะมัน เริ่มละลายแล้ว สวีเดนก็สิมีสีสันของดอกไม้ได้บาดอาทิตย์ต่อไปนี่ล่ะ เดี๋ยวสิได้ถ่ายดอกไม้งามๆมาให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ยตอนนี้ เริ่มแล้วค่ะเริ่มละลายแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง งามไปอีกแบบเนาะ คลิปนี้ก็สั้นๆจ้ะเอาไว้อ่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วค่ะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ